คู่หู พอดแคสต์ ฟังเมื่อไหร่ก็ได้เรื่อง fandom
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
fandom นะคะ
อี พี ที่ แปดสิบห้า แล้วค่ะ
นี่มีคนทบทวน
<laughs> ตัดบท
อี พี ของเรานะคะ ช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึก happy มากเลย
ทำไมคะ
มันหนาว
ฮะ
ฤดู เราพูดถึงฤดูกันนิดนึง
อากาศเย็นก็เลย happy
เอออากาศเย็นก็เลย happy หน้าหนาวให้มันเป็นหน้าหนาวกันสักนิดนึง
จักไม่เปียก
จากไม่เปียก เออเออเออ อันนี้ก็ถือว่าใช่นะ
<laughs>
เวลาจะไปไหนมาไหนก็รักษาสุขภาพกันด้วย
ใช่ค่ะ
อากาศเย็นผิวแห้ง
อืม
อืม ดื่มน้ำเยอะ
ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ
ๆถูกต้องเว้นระยะห่าง
กินร้อนช้อนเรา
ช้อนตัวเองเออ
เออ
กินน้ำช้อนเดาอ่ะถูกแล้วเออ
เออ
ไม่ต้องไปกินกับคนอื่น ช่วงนี้ เออ จะพูดว่าไงดี เห็นกับตัวกันนิดนึง <laughs> ฉันจะกินของฉันเธอก็กินของเธอ
ฉันเกลียด
<laughs> เอาล่ะ มาพูดถึง อี พี นี้กันบ้าง
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเพิ่งมาไม่นาน แต่มาแรงแซงทางโค้ง
เรื่องอะไรนะ
น้องๆรุ่นสามของ บี เอ็นเค
ค่ะ
เราอ่ะไม่ค่อยพูดถึงน้องสักเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ก็มีอะไรให้พูดถึงอีกแล้ว
มีกิจกรรมที่เป็นอีกเหมือนหนึ่งหน้าที่หนึ่งของไอดอลคือการไลฟ์ในแอป
อืม
I am สี่สิบแปด นั่นเอง
ใช่แต่ว่าน้องมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงด้วยนะ ไม่มีเสียงแบบใช้ตังมาแล้วจ้า อะไรเงี้ย
แจปัง standby อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่มีไม่มี น้องอยู่ดีๆก็มาทุกคนก็ เฮ้ย
อืม
เออ น้อง น้องมา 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 ก็จะแบบว่าบอกต่อต่อต่อกันไป
กระต่ายตื่นตูม
มันก็เลยเป็นแบบ เฮ้ย
ก็เลยแบบว่ายอดวิวแบบ
ทำไม
สามพันวิว
แพนเค้กอะ
ไม่ใช่สามพันวิว สามพันคนที่เข้าไปดูไลฟ์
คืออย่างแพนเค้กอะ คือเข้ามาถึงปุ๊บอะ คือยอดคือพุ่ง พุ่ง พุ่ง คือไป สามพัน บวกบวกเลยนะ
อืม
ไม่ได้ธรรมดาจริงๆสำหรับเด็กรุ่นสาม คือจะบอกว่า ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ Official ให้เราเหมือนกันโดยที่ไม่ได้มีการประกาศ ไม่ได้บอกกล่าวกันก่อน ไม่ได้ให้แบบว่าเหล่าแฟนคลับเตรียมใจว่าเดี๋ยวฉันจะเคลียร์งาน เดี๋ยวฉันจะนั่นโน่นนี่ เพื่อที่จะมาดูน้อง
อืม
อันนี้คือแบบปุบปับปุบปับปุบปับรับโชคเออ
อ่า ปุ๊บปั๊บรับโชค
ก็รับโชคกันไป เพราะว่าน้องๆก็มาไลฟ์ แล้วจะบอกว่าแต่ละคนน่ะ ไลฟ์อ่ะ ชั่วโมงนะ
คือหนูก็แอบไปดูมาว่าแบบ เอ๊ะ น้องจะไลฟ์กี่นาที ปรากฏว่าน้องส่วนใหญ่ไลฟ์แบบ หนึ่งชั่วโมงกับอีกนาทีสองนาทีไม่รู้ว่าแบบเขาตั้งโจทย์เอาไว้ว่าแบบ
มันต้องเกิน
ไลฟ์ครั้งแรกต้องแบบขั้นต่ำหนึ่งชั่วโมงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เออ
เกินชั่วโมงเออ จริงๆพี่ๆก็เป็นแบบนั้นหรือเปล่า รุ่นหนึ่งรุ่นสองอ่ะ
พี่ๆแต่ละครั้งอะไม่รู้ว่ามี minimum หรือเปล่าแต่ว่าในหนึ่งเดือนอะต้องครบสามชั่วโมงเพราะว่าไม่งั้นจะไม่ได้ค่าขนม
เออแต่ว่า <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้มีใครล้มแชมป์น้องนายได้ยัง
<laughs> ไม่น่านะ
เก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงคือเยอะมาก
น้องแบบ
ไลฟ์อะไรเนี่ยลูก
กินข้าวอ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์
<laughs> คือเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันนะเออพอรุ่นสามมาไลฟ์เนี่ยแฟนๆก็จะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยต้องเข้าไปให้กำลังใจน้อง
ไหน ใช่แล้วก็แบบไปคือจริงๆการไลฟ์แบบเนี้ยมันทำให้เราได้รู้จักตัวตนของน้องด้วยในบางแง่มุม
ช่วงแรกๆน้องบางคนก็อาจจะแบบตื่นเต้นว่าหนูต้องพูดยังไงต่อคือแบบชวนหนูคุยหน่อยเออ
เขิน เออบางคนก็จะเขินจะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกอ่านแต่ข้อความ
อืม
คือถามมาต่อไปก็มีเหมือนกันแต่บางคนก็แบบคือบทจะคุยเก่งก็คุยเก่งเลย นะอย่างเจ้าน้องเล็ก
โมเน่
โอ้โห น้ำไหลไฟดับอะไรขนาดนั้นลูก
คือไม่มี dead air เลยโมเน่อะ พูดเก่งพูดเก่งแล้วก็คือแบบรู้จังหวะไม่ได้แบบ
<laughs> ดู
แทรกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทุกคนคิดว่าไงอ่ะหนูจะมาไลฟ์วันไหนดีอ่ะเออทุกคนทุกคนแบบหนูชอบสร้อยมากแบบทุกคนชอบไหม
อืม ไม่มี <laughs> ไม่มีโอกาสให้พี่ๆลุงๆป้าๆอาๆนะนะได้หายใจเลยลูกเอ้ย
คือแบบ ก็ไม่ต้องถามก็โยนโยนของขวัญไปเรื่อยๆโยนคุกกี้ไป
เออปาปึ้งปึ้งปึ้งไปเถอะเนาะค่ะค่ะค่ะน้องก็ร้อยสร้อยกันต่อไป
<laughs> เออ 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 เออ
คือบางคนน่ะอย่างหลายๆคนก็บอกว่าแบบเออบางทีก็เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะการดูเด็กๆไลฟ์กันแบบนี้อย่างโมเน่ก็แบบมานั่งดูน้องร้อยสร้อย
อืม
เออมันก็แบบเออมันก็เพลินๆดีไม่รู้เหมือนกันนะไอการที่น้องร้อยสร้อยเนี่ย <laughs> พอจบไปอ่ะมีคนสั่ง Shopee เปล่า <laughs> เออไปนั่งร้อยกันต่อเออ
สั่งมาทำแทะแบบเหมือน ทำเหมือนน้องอย่างนี้ใช่ไหม
เอาจริงๆมันก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
เขาเรียกว่าฝึกสมาธิ
เราเดี๋ยวนะตอนที่เราดูอ่ะเราไม่แน่ใจว่าสร้อยที่น้องเอามาร้อยอ่ะมันเป็นสร้อยที่แบบสมัยก่อนสมัยเรายังแบบวัยละอ่อนประมาณน้องมาเล่น
อารมณ์อย่างนั้นอะสร้อยลูกปัดอย่างนั้นแหละ
ลูกปัดเหรอทำไมเราเห็นเป็นเหมือนโซ่พลาสติกอ่ะ
เหรอ
เอาละตายละสายตา
ไม่มันมีหลายแบบนะที่น้องทำอ่ะ
สายตาป้าเป็นยังไงล่ะลูกเอ้ย
เออ
เออ ไม่ไม่เราเออเออไม่รู้เหมือนกันแต่เราเห็นว่าแบบมันคล้ายๆเป็นแบบเหมือนกับโซ่พลาสติกซึ่งเมื่อก่อนถ้าใครทันนะ
<laughs> อืม
วัยใกล้ๆเราเนี่ยนะ
ที่เป็นถุงละห้าบาทปะ
อ่ะทุก
ตามร้าน
และต้องแบบเอามาร้อยแล้วมันต้องขยุ่มขยุ่มกันอ่ะ
ตามร้านโค้กอะที่เป็นตู้เหล็กๆอะ
ถูกต้อง
เอ้ยหนูก็ทาน
เอ้ยทำไมทันน่ะน้องพลอย
หมากเก็บไงซื้อไปไปเล่นหมากเก็บ
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอย่างเธอทันน่ะเก็บ
ทานแล้วก็มีไอเนี่ยไม้บรรทัดที่มันเป็นกลมๆเป็นรูๆแล้วมันก็ทำเป็นรูปร่างเออเออ
อ๋อวงวงรูปรูปดอกมงดอกไม้
เฮ้ยหนูก็อยู่ในยุคนั้นแล้วก็มีลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ไอเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดา <laughs> ไอเด็กคนนี้มันไม่ได้อะมาพูดถึงน้องๆรุ่นสามกันต่อคือตอนนี้หลายคนแวะเวียนมาพูดคุย
อืม
กับแฟนๆอย่างน้องพีค
ค่ะ
นี่ก็พีคสมชื่อ
หลัวสี่สิบแปดคนนี้
นี่มันโอปป้าชัดๆ
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าน้องหลัวนะ คือเคยเห็นน้องแสดง theater ครั้งหนึ่งปะรอรอบที่เราได้ไปดูมาแทนพี่แก้ว
อ่าอ่าใช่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 
พี่แก้วป่วยแบบ
อ่า ปุบปับรับโชคเหมือนกัน
โอ้ยลายเต้นดี ก็เลยคุยกับพี่อุ้มว่าเฮ้ยทำไมแบบพอเห็นพีคแล้วอะนึกถึงน้ำหนึ่ง คือแบบแบบเป็นทีมหลัวอะเออ
อืม ไม่รู้อะแต่ว่า
เท่ อะ
เห็นเห็นเห็นพีคยังไงเราก็นึกถึงคิมยอนคยอง
อ่าคิมคิม
นักวอลเลย์ญี่ปุ่นเอ้ยไม่ใช่ญี่ปุ่นขออภัยเกาหลี
เพื่อน เพื่อนพี่ปลื้มจิตใช่ไหมใช่ไหมเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนกัน
คือ ก็ในวงการนักกีฬานั่นแหละคือแต่คือจะบอกว่าแบบคือจะเอาสองมีคนเอามาเทียบกันแล้วนะ
อ่ะอ่ะวงการเดียวกันเออ เหมือนมาก
เหมือนเหมือน
อืม
โอ้แล้วก็คือแบบพูดถึงไลฟ์ของน้องๆอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันดูมีสีสัน คือพอไลฟ์ครั้งแรกใช่ไหมทุกคนช่วยกัน
ค่ะ
คือพอคนนี้ไลฟ์ปุ๊บ
ก็จะเข้ามาดูเข้ามาเม้น
เข้ามาเมนนั้นอ๋อที่บอกว่าพีคอะว่าทำไมพีคเพราะว่า
เข้ามาเตาะปะ
เพราะว่าเด็ก ซี จี เอ็ม เข้ามาเยอะมาก
เข้ามาเตาะ
อะ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้แล้วคือแบบเหมือนกับมีวีมีฝ้ายด้วยเออแล้วก็แบบแองเจิลนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืม เออเออกำลังจะพูดว่าแองเจิลแบบจีบเราอะไรอะไรทำนองนี้ใช่ปะเออ
อันนี้ก็ขำอ่ะแล้วก็แบบเอออันนั้นแบบเป็นเป็นไลฟ์ที่ค่อนข้างบันเทิง
อืม ใช่ แล้วน้องมันแบบสาวกเคป๊อปแฟนคลับถามเพลงนู้นวงนี้วงนั้นเฮ้ยรู้จักหมด
เฮ้ยชอบ คือชอบทุกสิ่งอย่างรู้จักทุกวง
เกิร์ลกรุ๊ปรุ่นป้าอย่างเกิร์ลเจนน้องก็แบบรู้จัก
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นป้าสะท้อนใจมากเดี๋ยวก่อน
ก็สามสิบกว่ากันแล้วโถพี่อุ้ม
<laughs>
มันสิบกว่าปีแล้วนะเกิร์ลเจนอะ
มาว่า มาว่าน้องยูริของฉันได้ยังไง
ไม่ได้ว่ายูริ
<laughs> คือมันก็สะท้อนไงดิฉันก็เคยเป็นแบบ
โซวอน
เป็นแม่ยกมาก่อนเป็นแบบยุนยูอะไรแบบนี้เออ
อืมจ้าจ้าจ้า
นะแล้วพีกอ่ะก็บอกว่าตอนตอนแรกอันนี้ก็แบบเล่าชีวิตส่วนตัว
อืมอืมอืม
บอกว่าตอนแรกอ่ะน้องอ่ะเรียนวิทย์คณิตแต่ว่าพอออดิชั่น บี เอ็น เค ติดใช่ป่ะโรงเรียนก็แบบอ่าไม่อนุญาตให้แบบคือเป็นไอดอลด้วยเรียนไปด้วยอะไรแบบนี้
แสดงว่าเป็นโรงเรียนสายวิชาการแน่เลย
เออก็เลยต้องย้ายโรงเรียนเปลี่ยนมาเรียนศิลปภาษาแต่ว่าก็เรียนได้ไม่กี่เดือนก็ออกมาเตรียมสอบ
อืม
จี อี ดี
อืม
เด็ก บี เอ็น เคสอบ จี อี ดี กันเยอะ
อืมก็ไหนไหนเลือกไอทางไอดอลแล้วเนาะก็
อืม อืม
ไม่เป็นไรลงถ้าโรงเรียนไม่ ไม่ accept ที่เราจะเป็นแบบนี้เราก็ เปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไร
อืมอืมแต่ก็ก็ก็ต้องเคารพกฎกติกาเช่นกันอืมเพราะว่าเราเราก็อยู่ในเขาเรียกว่าหน้าที่ของนักเรียน
อืม อืม ค่ะ
อืมแล้วก็มีอีกหลายคนอยากโอ้โหคนนี้ไม่ได้ต้องพูดป๊อปเปอร์
ผมจะบอก ใครคะ ป๊อปเปอร์มาขิงพี่เชอร์
ป๊อปเปอร์คือเดี๋ยวนะเชกิเถื่อนเหรอ มีคนเขาแซว
อย่าไปว่าน้องอย่างนั้น
แฟนๆเขาแซว เชกีเถื่อนเหรอลูกอะไรแบบนี้คือเห็นแล้วแบบทุกคนแบบพรึบตาร้อนกันมากพาวพาวพาว
อืม ทุกคนหนูมีอะไรจะแบบจะโชว์แหละแล้วก็แบบหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา
ว้าว
ละราวกับแบบรุ่นเราสมัยวัยรุ่นเลยอะที่แบบ
อ๋อถูกใช่เราจะต้องเรา
ชอบศิลปินคนไหนก็ใส่ไว้ในกระเป๋า
เราใช่แล้วยิ่งถ้ามีรูปคู่มันต้องมีในกระเป๋าตังค์เปิดมาปุ๊บต้องเป็นเป็นรูปศิลปินคนนั้นหรือรูปของคนที่เรารู้สึกพิเศษด้วย
เออ อุ้มอ้อมอะไรอย่างงี้
อุ้มอ้อมอุ้มอ้อม
พี่อ้อมไง
อ่าพี่อ้อมของเรานั่นเองนะพี่อ้อมสุนิสา
<laughs> เออ
my idol
อืม
เออ
หรือไม่ก็แบบเป็นกระเป๋าตังลายศิลปินนั้นๆเคยเห็นไหม
อ่ะ เฮ้ย
สมัยยุคหนูอะ
ไม่ไม่สมัยยุคยุคพี่ไม่มี
เป็น ยุคยุคหนูมีแต่ว่ามันก็จะดูแบบถ้ามองตอนเนี้ยคือตัวเองซื้อใช้ได้ยังไงเป็นแบบลายดงบังชิงกิอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มันมันก็ดู <laughs> มันก็ดู unique ดีก็ดู unique ดี
<laughs>
คือแต่ว่าสมัยถ้าพูดถึงสมัยอุ้มตอนนั้นถ้ามีอ่ะพวงกุญแจ
อืม
อ่าถ้าถ้าพูดถึงแบบไอดอลที่เราชอบดาราที่เราชอบก็จะมีแบบพวงกุญแจ
พวงกุญแจองุ่นใช่ปะ
องุ่นคืออะไรอ่ะ
มันก็จะเป็นรูปเล็กๆอะแล้วก็มีหลายๆอัน
อ๋ออ๋อเอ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 อมันมัน
นึกออกยะ สมัยโซวอนอะมีแบบนั้นนะ สมัย
มีสวอนมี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 แต่ว่าพูดถึงสมัยก่อนสมัยอุ้มยังแบบเรียนมัธยมอยู่อ่ะก็มีพวงกุญแจนะแต่ว่าเป็นองุ่นไหมจำไม่ได้แล้วก็จะมีแบบ
โซชิที่เราที่เราเป็นโซวอนเออ
คือต้อง
พอละ
ต้องไปเดินมาบุญครองแล้วก็มีรูปอัดกรอบ อันนี้ของแท้
อ๋อ
อ่ะผ่านไปสำหรับป๊อปเปอร์เพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้เราอิจฉาตาร้อนจริงๆอืม
อ่าผ่านผ่าน แต่เราขอพูดอีกอันหนึ่งได้ไหม เขาน้องเขาถามว่าเออตอนนั้นน่ะที่แบบสอบร้องเพลงที่ตอนในเซนไปอ่ะที่ร้องเพลงจอมโจรปล้นรักอ่ะ
อ๋อ แล้วก็แบบ
feeling ตอนนั้นมันแบบมันเป็นยังไงเหรอ
เหมือนเหมือนมีคนมาแอบมองอ่ะเนาะ
เออน้องก็บอกว่า ก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็ชอบก็ให้รู้ว่าชอบ <laughs> แบบโอ๊ยป๊อปเปอร์
กรี๊ดสลบ อิจฉากันเป็นแถว
ไปต่อคิวหนูไปต่อคิวลูกพี่พี่คิวเมียเขาต่อกันมาสามสี่ปีแล้วเนี่ย
ปอน้องอาจจะไม่ต้องต่อเลยก็ได้นะหรือเปล่า
พุ่งเข้าไปกอดเลยอย่างนี้
<laughs> ทำเราอิจฉาตาร้อนเผา
เออ
เออคือหลายๆคนน่ะน่าสนใจมากๆอ๋อมีอีกคนนึงเรานึกออกแล้วน้องมีน
อืม
อืมน้องมีนก็อู้ energy คนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
เป็นเด็กที่แบบคุยเก่งมากอีกหนึ่งคนอืม
อืม แล้วก็ มีมีอย่างหนึ่งที่น้องคุยแล้วเรารู้สึกชอบก็คือแบบมีแฟนคลับไปถามว่าแบบพี่พี่ดุไหมรุ่นพี่ดุไหมเวลาซ้อมพี่ปันพี่เจนนี่พี่ตาหวานพี่เป้พี่เชออะไรแบบเนี้ย
อืม
คือเอาจริงๆถ้าปกติเวลาถามว่าดุไหมหูดุก็ดุอยู่หรืออะไรเงี้ยก็คือแบบตอบตอบไปแต่ว่าน้องน้องเลือกใช้คำพูดคือดีอ่ะคือน้องบอกว่าแบบประมาณว่าคือไม่ได้เรียกว่าดุคือเหมือนกับพี่ๆอ่ะ
ก็เป็นหน้าที่ที่เขาสอนเรา
อ่าเขาจริงจังในการซ้อมจริงจังในการสอน
เออ อืม อืม
คือแบบเรารู้สึกว่าแบบเออเด็กคนนี้ รู้สึกว่าแบบความคิดไม่ธรรมดา
อืมความคิดโตกว่าวัยอย่างนี้ไหม
เออ อืมอืม
อืม
รู้สึกว่าแบบเออน่าสนใจ
ผิวดีมากไปดูไลฟ์น้องมีนคือแบบน้องแบบเอาหน้ามา
นี่ก็
ชอบดูผิวไง
happy
เออก็แบบ
อิจฉาอิจฉาเด็กอยากจะมีผิวแบบเด็กๆบ้าง
ใช่อิจฉาเด็ก ถูกน้องแบบเอาหน้าเข้ามาใกล้จออย่างเงี้ยแบบโอ้ยลูกโอ้แก้มป่องป่องผิวดีๆแบบอืม
อืมอย่างแพนเค้กอ่ะอันนี้ก็คือค่อยๆนึกได้ทีละนิดทีละนิด
อืมอืม
แพนเค้กเข้ามาก็อย่างที่บอกไปก็คือแบบโอ้โหไลฟ์ค่อนข้างที่จะแบบจำนวนคนเข้าดูอ่ะก็เยอะแล้วคือน้องอ่ะก็คือพูดในไลฟ์บอกว่าตอนที่ไปออดิชั่นรุ่นสามเอออันนี้ก็ขำบอกว่าเลือกร้องเพลงจากใจผู้สาวคนนี้ของพี่โม
อืม ค่ะ อืม
เออคือบอกว่าร้องได้แค่สองท่อนอ่ะชี้ให้นินครูปิ่มบอกว่าพอ
ทำไมอ่ะ เอ้า
พอแล้ว ไม่ต้องร้องแล้ว
เพราะ เพราะอะไร
เออน้องก็เลยบอกว่า <laughs> อันนี้คือคือถ้าปกติเวลาใครบอกว่าเออพอพอเราก็พอนะ
อืม
น้องก็ถามครูว่าครูคะครูไม่ให้โอกาสหนูหน่อยเหรอคะหนูฝึกร้องมาทั้งเพลง เอออันนี้ก็เป็น
เข้าใจเขาคงซ้อมมันอ่ะ
อันนี้ก็แบบเป็นความน่ารักของน้องอืมแล้วก็ฮูปฮูปดิฟ
อืมอืม
<laughs> น้องฮูปดริปของเรา
ฮูปนี่ก็มีความแบบน้องเป็นคนเสียงแหบเล็กๆใช่ไหมเออก็แบบมีเสน่ห์แล้วก็แบบ
อืม
มีความแบบ เปรี้ยวก็ได้เท่ก็ได้อะคือแบบฮูปได้หลายสไตล์มาก
ได้หมดถ้าสดชื่น
เออเป็นเด็กคุยเก่งอุ้ยรุ่นสามคุยเก่งเยอะ
นี่สรุปว่าฮูปนี่ค่ะมีใคร
ไม่รู้อ่ะ
เออแต่ตอนตอนนี้รู้ว่าฮูปกรีดปันมาก
อื
พี่ปันหล่อพี่ปันแบบโอ้ตายละหลงหลงปันจ้ะลูก
ม เดี๋ยวนี้ปัน ปันแบบ หนูว่าปันมีความสวยมากกว่าความหล่อละหลังๆมาตั้งแต่ไลล่าเนี่ยไม่ไม่รู้รู้สึกว่าเขาปรับลุคให้มันดูแบบ
เออ ก็แบบแฟนๆก็ไปถามบอกว่าเอออันนี้ก็ตลกให้เลือกพี่รุ่นหนึ่งเป็นแฟน
อืม อืมเลือกใคร
จะเลือกใคร
เลือกใครคะ
เอาพี่ปันสิคะ
อ๋อ
เออจะตอบใครไปได้ก็คือแบบว่า อะไรนะฮูปบอกว่าเคยจีบพี่ปันด้วย
อุ้ย
<laughs> คือจีบยังไงเราก็เออจีบยังไงบอกว่าปันเนี่ยกำลังจะกลับบ้านก็คือแบบบอกบอกปันบอกว่าพี่พี่ปันหนูกลับด้วยปันตอบว่า
อ่า อะไร
กลับด้วยได้ได้แต่กลับแล้วไม่ให้ออกนะ
อื
ไอ้ย
ม
เตาะนี่นี่ก็ไม่ได้ธรรมดาไง เด็กชอบอยู่แล้วไง
เขามีของเขาอยู่แล้ว
ใจอ่อนก็ไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวจะชวนขึ้นเรือตลอดเลยนะคะ
<laughs>
เออคือแบบคือแต่ละคนอะสไตล์ของเด็กๆก็จะมีเสน่ห์
ใช่คือทุกคนต้องไปดู
ที่แตกต่างกันไป ทุกคนต้องไปดูเอง
จะ ใช่ ดูแล้วก็ระวังโดนตกด้วย
อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นอะไรที่หลายๆคนต้องแบบระวังหัวจิตหัวใจตัวเองกันไว้เหมือนกัน
ตอน ตอนทำ อี พี เนี้ยพี่อุ้มบอกว่าเฮ้ยอย่าดูเยอะเดี๋ยวโดนตกก็แบบดูแบบ
ดูพอกรุบกริบ
อ่า เออว่าแบบอ้าวน้องพูดอย่างนี้สไตล์เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออไปไปไปเก็บว่าแบบเออน้องเป็นอะไรยังไงเออแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตบ้างอย่างเจ้าเข็ม
อืม ใช่อ่า
ประมาณสักสามสี่รอบได้สองสามสี่รอบนี่แหละ
อืม
คือเน็ตอาจจะมีปัญหาก็ไม่รู้เป็นที่เน็ตน้องหรือว่าเป็นที่แอป
อืมด้วยความไลฟ์ครั้งแรกๆแหละก็อาจจะมีปัญหากระท่อนกระแท่นบ้าง
อ่าใช่โอ้ขนาดรุ่นพี่ก็ยังมีครั้งสอง แบบค้างไปก็มี
เออ
<laughs> ของรุ่นพี่เนี่ย
น้องบางคนก็แบบยังจัดไฟไม่เก่ง
อ่าใช่
ก็แบบเอ้า
เรื่องจัดไฟเป็นสิ่งสำคัญนะลูก
เปิดเปิดไลฟ์มาแล้วก็แบบอืมไม่ได้น้อง <laughs> ไม่เป็นไรก็ศึกษากันไปเออ
<laughs> ศึกษากันไปไปถามรุ่นพี่ว่าเขาใช้อะไรทำไมไลฟ์ปุ๊บหน้าแบบเด้งใสตาเป็นประกายขึ้นมา
ค่ะ อืมเขามีฟิลเตอร์ให้นะน้องก็ใส่ฟิลเตอร์ได
เอ่อฟิลเตอ้ร์ก็ม
ระหว่างไลีฟ์เออ
อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่แบบเอาเอาแต่จริงๆน้องรู้กันหมดแล้วแหละที่มันจะต้องใช้ไฟกลมๆอ่ะ
อืมอืม เออเออเออเขาอาจจะมีให้ก็ได้นะ
เออเอาโทรศัพท์มาตั้ง เออไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ารุ่นหนึ่งรุ่นสองเขาได้ไงเออ
อาจจะต้องแบบดูมุมมุมสี่สิบห้าองศาหนูจะต้องเอียงซ้ายเอียงขวาให้หน้ามันรับเอออะไรแบบนี้แต่ว่าก็แบบเอาเป็นว่า
อ่า อืม อ่า
เรารู้สึก happy กับของขวัญชิ้นนี้เราเรียกว่าเป็นของขวัญแล้วกันที่
ใช่
Official มอบให้แบบไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ
แฟนๆหลายคนรู้สึกว่าแบบเออขอบคุณที่ทำให้ได้รู้จักกับรุ่นสามเยอะมากขึ้น
มัน กระชุ่มกระชวย
เออมันก็กรุบกริบบ้างเล็กน้อยถึงปานกลาง
<laughs> ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยดูแล้วแบบโอ้ยน่ารักอย่าลืมไปกดโอชีให้น้องด้วย
เออแล้วก็ไปปาคุกกี้ปุ้ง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 เข้าไปนะ
เออ เดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีโปรเจกต์แบบโปรเจกต์วันเกิดบิลบอร์ดนู่นนี่นั่นให้เราได้เสียตังค์กันอีก
ตอนนี้ยังไม่มีเหรอเออเราไม่ค่อยได้เข้าไปดูสักเท่าไหร่
ยัง ยังยังก็มีแค่ ซี จี เอ็ม กับรุ่นหนึ่ง บี เอ็น เค รุ่นหนึ่งรุ่นสองไง
อืม
รุ่นสามยังไม่มีเดี๋ยวถ้ามีนะอืม <laughs>
สนุกเล ยเอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจน้องๆเวลาที่น้องๆมาไลฟ์แล้วกันเนาะ
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนอกจากการที่น้องจะขึ้นแสดง
นะคะ อันนี้แถมแถมแถม
theater แล้วอีกหนึ่งอันที่จะตามมาในปีนี้แต่ไม่รู้เมื่อไหร่เพราะเขาเลื่อนไปแล้วก็คือ Two Shot
เสียใจ เสียใจมากจริงๆอันนี้เราคิดว่าแบบไม่น่าเลื่อนใจคิดหวังว่าอย่าเลื่อนเลยใจคิดเอาจริงๆเออมาเออเออมันเดือนสองมาตอนแรกคิดว่า
อืม ค่ะ อ่า มันเดือนสองไงมันก็ต้องเลื่อน อ๋อ
อ๋อมันคงมันคงไม่ไม่เลวร้ายไม่รุนแรง
อืมอืม
มันน่าจะได้อยู่แต่ปรากฏว่ามันไม่โอเค
ได้อยู่แบบว่าไม่ได้พี่อุ้ม
<laughs> เออได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> อันนี้
เอ อนะเขาก็เลยเลื่อนกิจกรรม
เออ
Two Shot ของ Warota People จากเดือนสามเดือนสองไปเป็นแบบไม่มีกำหนด
อืม อืม
แล้วก็ขยายการ pre-order จนถึงวันที่สองกุมภาเวลาเที่ยงตรง รวมถึงว่ามีน้องๆรุ่นสามเนี่ยเข้ามา Two Shot เป็นครั้งแรก
อ่าไปถ่ายรูปกับน้องๆไปให้กำลังใจน้องๆกันได้นะคะ
ก็ ไป ใช่ครั้งแรกเลยนะ
อืมแล้วก็ พูดถึงวาโลตะกันสักนิดนึงก็จะมีแบบเมมหลายๆคนเมมบางคนที่แบบเปลี่ยนชุดเป็นวาโลตะด้วยอะอยากถ่ายก็ไปถ่ายกันนะ
อืม เออ
เออเพราะว่าชุดเซมชุดนี้น่ารักมากจริงๆ
มาก
เออแล้วก็รายการของเราจะพูดถึงวาโลตะกันบ้างไหม ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน
คอยติดตาม
ก็คือได้ข่าวว่าพี่อุ้มเขาก็ แบบเหมือนไปเห็นชุดเต็มจริงๆแล้วอ่ะ
อืมโฮโลแกรมอะไรแบบนี้
จะจะมาขิงไหม
ขิงไหมเดี๋ยวดูก่อนละกันนะแปลว่ารู้สึกวันนั้นกลับมาทำไมเครียดปวดหัวก็ไม่รู้
<laughs>
เอออ่ะไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องๆทุกๆคนกันเยอะๆแล้วก็เขาเรียกว่าน้องรุ่นสามกำลังเติบโตเจริญงอกงาม
ค่ะ
รดน้ำพรวนดินกันเยอะๆนะจ๊ะสำหรับแฟนคลับ
จ้ะ ฤดูใหม่
อืม
อืม
<laughs> สำหรับ อี พี นี้เราสองคนไปก่อนแล้วล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
fandom คู่หู พอดแคสต์